ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็นี่เลย วิทยุ <laughs> วันนี้จะมาซ่อมวิทยุให้เพื่อนดูนะครับ เอาเป็นแนวทางนะสำหรับผู้ที่สนใจใหม่นะครับ ผู้สนใจใหม่นะไม่ใช่ช่างมือใหม่นะอันนี้ผู้สนใจใหม่เอาผู้สนใจใหม่ ผู้สนใจใหม่กับช่างมือใหม่คนละคนกัน นี่เลย อาการก็คือไม่ดังนะไม่ดัง เปิดมีเสียงดังปุ๊กปักออกอยู่นะลำโพงเนี่ย เนี่ยปุ๊กปุ๊กเห็นไหม เอาใหม่ต้องปิดไว้นานหน่อยแล้วเปิดมันจะดังปุ๊ก ไม่ดังแล้ว มีไฟนะครับมีไฟ นี่มีไฟเห็นไหมไฟมีไฟในตัวนะไฟในตัวตัวนี้มีไฟในตัวด้วย เอ่อเพราะว่าแบตเตอรี่อยู่นี่ไม่มีมันจะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับ ผมแกะดูแล้วแบตเตอรี่ไม่มีเลย แล้วมันซัดได้ไหมเนี่ย นี่ชาร์จได้ไหมล่ะ โอ้ชาร์จได้นะครับชาร์จได้ เนี่ยผมเล่าเพื่อนฟังนะครับเนี่ยผมจะมาซ่อมเอาประสบการณ์มาเล่าสู่เพื่อนฟังเลย เอาวิชานากินนี่แหละมาเล่าสู่ฟัง วิชานากินที่เพื่อน ถ้าเกิดว่าเพื่อนจะไปเรียนเนี่ยเพื่อนคงหมดตังค์หลายบาทนะกว่าที่จะเห็นเหมือนกับในวิดีโอผมเนี่ยความตั้งใจ หนึ่งพัน คลิปวิดีโอเพื่อเป็นวิทยาทานให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ เนี่ยแลกมาด้วยอะไรแลกมาด้วยความพยายามนะที่ผมทำเนี่ยจริงๆเนี่ยกว่าจะทำได้ แปดร้อยวิดีโอที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ในนี้ผมใช้ความพยายามแค่ไหนเนี่ยฮะ <laughs> ผ่านผ่านหลายอย่างนะ โดนด่าด้วยนะเพื่อนนะโดนด่าโดนด่าเยอะเลยนะครับ ที่ด่าบ่อยๆจนชินแล้วล่ะไม่เห็นตอบคอมเมนต์เลยอะไรประมาณเนี้ย ไม่เห็นตอบ Facebook เลยนะครับ Facebook ไม่ค่อยได้เข้าไปนะส่วนมากได้เข้าไปในกรณี นานๆทีเข้าไปนะครับไปโพสแล้วก็ออกมาไม่มีอะไรเลยเอาข่าวข่าวบางอย่างไปบอกเพื่อนแค่นั้นแหละ ไม่ได้ไปคุยอ้อยอิงนะไม่ใช่ผู้สาวผู้บ่าวนะบ่มีผู้สาวนะนะครับ เลิกกันกับเมียแล้ว ไม่มีผู้สาวเด้อไม่ได้ไปคุยกันก็ล็อกก็แลกพอที่จะไปออน Facebook ไว้ตลอด นะครับผมบอกเพื่อนๆแบบนี้นะ โทรศัพท์ไม่เห็นให้เบอร์เลยโทรศัพท์ไม่ค่อยดีมันพังหมดละ ไม่แกะได้ปะเนี่ยมันต้องแกะตัวนี้ก่อนหรือเปล่าครับ เลยไม่ได้ตอบนะเพื่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำงานแล้วก็ อัดเป็นวิดีโอเพื่อนดูดีกว่านะครับ เล่าไปครั้งเดียวมาดูกันหลายๆคนนะครับถ้าตอบตรงไม่ค่อยไหวนะครับ เพราะว่าเลิกงานแล้วมันถึงจะได้ตอบนะบางทีเนาะ เฮ้ยมันมันไม่ออกเนาะ เลิกงานแล้วมันถึงจะได้ตอบแล้วทีนี้ส่วนมากแล้วถ้าผมเลิกงานแล้วผมก็ต้องใช้ชีวิตผมเหมือนกันเนาะ นะครับ ไปใช้ชีวิต กวาดบ้าน <laughs> นะครับ มันเป็นแบบนั้นนั่นเพื่อนนะ ส่วนมากแล้วแล้วตัวนี้มันดึงไม่ออกอาจมันอาจจะไม่ต้องดึงนะดูก่อนนะครับ ผมไม่เคยแกะเนี่ยโอ้ยมันไม่ต้องดึงจริงๆมันไม่น่าอะไรไม่ออกเนี่ยแม้มีน็อต <laughs> จะบ้าตาย ทีนี้นะครับ เพื่อนๆคงทราบเหตุผลแล้วในส่วนของโทรศัพท์ไม่สะดวกโทรนะครับ โอ้ เพราะว่าสิ่งที่ให้ไปก็คือไม่ได้หวังในในส่วนของ ผมไม่ได้หวังหนึ่งครับไม่ได้หวังการงานนะไม่ได้หวังการงานที่ให้เพื่อนส่งมาซ่อมไม่ได้หวัง แล้วก็ไม่ได้หวังเป็นผู้ตอบปัญหา ไม่ใช่นี่ทำไปเป็นวิทยาทานไปบันทึกไว้ใน YouTube ว่าวันหนึ่งผมเคยทำ YouTube ให้เพื่อนดู ผมต้องการแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับท่านเพื่อนคิดว่าอยากจะด่าผมก็ลองฟังเหตุผลผมดูก่อนครับ อุ้ยอะไรเนี่ย อันนี้มันขาดใหม่ขาดเก่าวะเนี่ยเนาะขาดเก่านะครับเนี่ย ถ้าผมดึงออกมามันจะไม่ขาดนะมันจะยาวมาเนี่ยแสดงว่ามัน ซ่อมแล้วมันไม่ผ่านนี่ จริงป่าวะ ช่างมันเถอะเนาะ แล้วทีนี้ในกรณีที่เปิดแล้วไม่ดังแจ็คมันไม่ต่อหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เพราะว่าบางที บางทีก็ภาคขยายเสียนะบางทีก็วอลลุ่มเสียนะบางทีก็แจ็คนี่ไม่ต่อนะครับ แจ็คมันจะเป็นแจ็คมันจะเป็นแจ็ค input ในทางด้าน เอ ยู เอ็กซ์ นะครับอยู่ตรงไหนนะนี่นะ เอ ยู เอ็กซ์ เนาะเห็นไหมครับ เอ ยู เอ็กซ์ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วทีนี้บางทีมันไม่ต่อนะฟังเสียงนะ อุ้ยมันต่ออยู่เพื่อนเลย เอ ยู เอ็กซ์ ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ต่ออยู่นะดูนะ นี่เห็นไหม เอ ยู เอ็กซ์ มันต่ออยู่ แล้วทีนี้มาเช็คภาคขยายก่อนนะครับ เช็คภาคขยายเช็คยังไงล่ะ อ่าตัวนี้คือ ไอ ซี ภาคขยายนะครับเบอร์ แปดศูนย์ศูนย์สอง เอ นะนะครับเพื่อนเพื่อนน่าจะเห็นนะ นะมันจะเล็กหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวซูมได้ไหม เนี่ยครับ เบอร์ แปดศูนย์ศูนย์สอง เอ นะนี่นี่นี่ครับมาดูก่อนว่าภาคขยายดังหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องแล้วก็มาดูมาจับจับคลำคำแถวนี้ดูหน่อย เปิดแล้วเนี่ย เออเปิดแล้วเนาะนะครับตั้งมิเตอร์คูณหนึ่งเพื่อวัดตรง เพื่อเขี่ยสัญญาณตรง volume เนี่ย volume เนี่ยนะครับ แต่ไฟเข้าแน่นอนแล้วมันเปิดดังตุกตักอยู่นะครับ เขี่ยสัญญาณดูหน่อยนะครับ ขา volume นะไปเขี่ยที่ขาสองนะครับ เนี่ยนี่ volume ตัวนี้นะครับนะ นี่นี่ดำดำเนี่ย เออขาตรงกลางคือขาสองนะครับ นี่นะขาสองนะครับ ใช่ไหมนี่เนาะ ใช่ขามันไหม นี่เนาะ ตัวนี้เนาะอุ้ยดังนะภาคขยายดังนะครับ นี่ภาคขยายดังด้วย จับกาวไปเส้นหนึ่งแล้วเอาสีแดงมาเขี่ยๆเนี่ยมันดังแล้วเห็นไหมครับ นี่ภาคขยายดังนะ แล้วขาสามของภาคขยายดังเปล่าโอ้ดังนะครับภาคขยายมาแล้ว นี่มาเนี่ยเห็นไหม ที่ผมวัดดูแจ็คที่แรกนี่แจ็คก็มาแล้ว สวิตช์เป็นไง สวิตช์ selector เป็นไง มาแล้ว โอ้ยมันมาหมดแล้วเนี่ยฮะแล้วทำไมไม่ดังล่ะ อืมเดี๋ยวนะ ดูตรงโหมดโหมดของสวิตช์เนี่ย เอ่อ อันแรกเลยอันแรกของตัวนี้คือ เอฟ เอ็ม นะเปิด เอฟ เอ็ม นะครับ นี่นะ เอฟ เอ็ม เนาะนะครับ เอฟ เอ็ม เนาะ ก็ เอ็ม พี สาม สิ เอ็ม พี สาม ต่อมาก็ เอฟ เอ็ม นี่ เอฟ เอ็ม นี่ เอฟ เอ็ม โอเคนะครับ ทีนี้เราไล่ตามดู การไล่สัญญาณเนี่ยใช้มิเตอร์ตัวนี้แหละไล่ไล่ดู โอ้ยมาแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ยมันก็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 แบบนี้นะนี่มันจะมาจากแจ็คนะครับแจ็คปึ๊บนี่ เอ ยู เอ็กซ์ ปึ๊บ เนี่ย มาปึ๊บมาสวิตช์ ก็ไล่ตามมาปึ๊บไล่มาไล่มา แถวเนี้ย เห็นไหมครับเพื่อนมันไม่เห็นเนาะมันเล็กไว้ทำไง เนี่ยเขี่ยมาเนี่ยเขี่ยมานี่เห็นไหมได้ยินเสียงไหมครับ อืมเห็นไหม อืม เนี่ยก็ ไอ ซี วิทยุมันอยู่นี่ทีนี้สิ่งต่อมาก็คือเมื่อเรารู้แล้วว่า นะสิ่งที่ผมทำก็คือหนึ่งฮะ volume ดีสองแจ็คดีสามมาถึงสวิตช์ ปรับโหมดปรับ band ตัวนี้ดีมาถึง ไอ ซี ตัวนี้แล้วดีทีนี้อ่ะโอเครู้แล้วพอรู้แล้วปุ๊บดูไฟเลี้ยง ไอ ซี หน่อยสิ ไฟเลี้ยง ไอ ซี เนาะ ไฟเลี้ยง ไอ ซี มีไหม ไฟเลี้ยง ไอ ซี มาดูตรง C filter เนี้ยอุ้ยมีแล้วเนี่ย โห นะครับไฟเลี้ยงที่ ไอ ซี filter มีแล้ว อ้าวแล้วที่นี่ C มันก็เสียสิ ทำไงทีนี้ C มันก็เสียสิ ไฟเลี้ยงมีแล้วเนี่ยอุ้ยมิเตอร์ไม่เห็นดูใหม่ <laughs> ทำไงอะทีเนี้ย ไม่เห็นเนาะเดี๋ยว มาดูนะครับ ตามมิเตอร์ยี่สิบโวลต์แบบนี้นี่ไงไฟเลี้ยง ว้ายไฟ สามจุดสอง มีแล้วด้วยนะครับ มีแล้วด้วยเข้าไป ซี แม่ เข้าไป ซี แล้วด้วย ตายบ้านไอ ซี พังแล้ว ผมไปหาไหนครับ ไอ ซี นี่คือสัญญาณออก แตะหน่อยก็ดังแล้วเนี่ยเนี่ยมันจะดังเบานะเนี่ยสัญญาณมาแล้ว เนี่ยโอ้โห ไอ ซี มันเสียนะครับ แล้วทีนี้ดู เอ็ม พี สาม หน่อย ไอ ซี ภาครับเสียแล้วไม่น่าหรอกเขาเลิกเขาหยุด ทีนี้ จะเปิด เอ็ม พี สาม นะ เอ็ม พี สาม ต้องใช้ได้สิเพราะว่ามันคนละตัวกันนะครับระหว่างภาครับวิทยุกับ เอ็ม พี สาม คนละตัวกันนะฮะนี่ก็คือภาครับวิทยุแล้วนี่ก็คือ เอ็ม พี สาม มันอยู่จะอยู่ใกล้ๆตัวนี้หน่อย เสียบปุ๊บดังมา ดังนะครับ ก็แสดงว่าในส่วนนี้ เป็นไงครับเพื่อน โอเคไหม ภาครับวิทยุเสียนะครับ เราต้องเปลี่ยนภาครับวิทยุตัวนี้ด้วย โอ้ไปหาไหนอะทีนี้ เดี๋ยวดูเบอร์นะ ดูเบอร์ก่อนนะครับ ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่เลย มันมีไหมล่ะทีนี้ แต่ว่าผมมีอยู่ ไม่รู้ว่าจะเป็นเบอร์นี้ไหมที่ผมมีนะครับ เวลามาเท่าไหร่เนี่ย เวลามาเก้านาทีก็นานแล้ว นานมาก ผมดูเบอร์นั้นเป็น บี เค หนึ่งหนึ่งเก้าแปด ตัวนี้มีนะ ผมมีอยู่ พอดีผมสั่งจากเว็บไซต์มา นะ นะครับ จะเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้เนาะ เนี่ย เหลืออยู่ตัวหนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวนี้ออก นะครับ ทีนี้นะ ผมมี ไอ ซี อยู่ หนึ่งหนึ่งเก้าแปด ในตัวนี้นะ นะครับ งาน Electronic เนี่ยมันเป็นงานที่ มันเขาเรียกอะไร เป็นงานที่ต้องใช้ได้จริงนะครับเพื่อน จนถึงจะสำเร็จ คือตัวนี้มันต้องรับวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้นะครับ อ่า เปิดฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้ ถึงจะบอกว่ามันสำเร็จ มันเป็นงานที่หวังผลได้จริง ถึงจะบอกว่าสำเร็จ แล้วทีนี้ถึงจะมีค่าแรงค่าจ้าง นะครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำให้สำเร็จเพื่อนจะไม่สามารถที่จะมีค่าแรงค่าจ้างได้เลยนะครับ ในตรงนี้นะ เอามันก็ทุกงานนี่นะครับ มันก็อย่างนั้นแหละครับ มันก็ทุกงานแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ช่าง ช่างที่ทำในด้านเนี้ย ก็เลยมีเกราะกำบังตนเองเหมือนกัน ไม่ให้เกิดการเสียเวลา อย่างเช่นตัวไหนถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้ เราไม่มีอะไรสำรองปุ๊บงานนั้นจะต้องถูก ปฏิเสธผ่านไป บางคนบอกว่าโอ้โห ช่างวิทย์ทำไมหยิ่งจังเลย ไม่ดูให้เลยอะไรเงี้ย ผมเจอบ่อยนะ โดนด่าเพียบเลย นะครับ มันจะดูยังไงล่ะครับ ผมรู้อยู่แล้วว่าผมไม่มีอะไร แล้วผมจะดูทำไมอะไรเงี้ย อะไรมันไม่มีอ่ะ อย่างเช่นตัวนี้ผมแกะออกมา อันนี้ในกรณีที่ลูกค้าไม่รีบนะ ถ้าลูกค้ารีบจบเลยนะเนี่ย เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไร ที่จะต้องเป็นสำรองนี่ก็ชัดเจน คือตัวนี้พอดีผมมี ในกรณีนี้ลูกค้าไม่รีบ นะครับ เมื่อไม่รีบผมดูให้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะรีบแล้วเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันมันไม่เฮ็ดบ่หลายหรอกอันนี้อันอันอัน เอ็ม พี สาม มันเล่นอยู่อัน เอฟ เอ็ม มันรับบ่ได้ซื่อๆไม่ใช่นะครับแบบนั้นนะนี่เห็นไหมเพื่อนเห็นผมไหม นี่เห็นผมถอดไอซีไหม เออนี่กว่าจะถอดได้เนี่ย เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เออนะครับ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะ แล้วทีนี้เนี่ยเวลาซ่อมเนี่ย เนี่ยเวลาซ่อมค่าแรงมันจะน้อยนิด พอค่าแรงน้อยนิดมันจะเลี้ยงครอบครัวไม่ได้มันจะเลี้ยงตัวเองไม่ได้ ค่าแรงเอาจริงๆแล้วหักค่า ไอ ซี หักอะไรออกแล้วก๋วยเตี๋ยว ชามหนึ่งยังไม่ได้เลยผมบอก นะครับ บางคนก็บอกว่าอาจจะมีความคิดในใจเฮ้ยช่างวิทย์ทำไมต้องเป็นคนที่จะต้องหน้าเงิน หรือว่าจะต้องพูดถึงรายได้ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมไม่โลกสวยนะไม่ไม่ไม่ได้โลกสวยเลยนะครับ ก็คือทำแล้วก็ให้มันมีค่าแรงพอได้ซื้อกินได้หน่อยนะครับ เพราะว่าที่ทำเนี่ยมันเป็นอาชีพมันไม่ใช่งานอดิเรกถ้างานอดิเรกนี่โอ้เราซื้ออะไรมาโอ้มาต่อแล้วมันใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ทิ้งไปนะอันตอนนั้นมันงานอดิเรก นะครับแต่ช่างวิทย์เนี่ยมันเป็นงานมันเป็นงานช่าง ซึ่งมันหมายถึงหาเช้ากินค่ำเลยเนี่ยนะเอ้ยนะครับเราจะไปทำเล่นก็ไม่ได้นะครับ เนี่ยบางคนไม่เข้าใจงานช่างเปิดร้านแล้วทำไมไม่รับซ่อมโอ้โห นะครับ เจอประจำครับเจอจนชินเจอจนไม่สะทกสะท้านสะเทือนแล้ว นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำมั่วๆไปมันหลงทางหลงทาง นะครับ หากินบกลุ่มปากเนี่ย นะ <laughs> ครับถ้าคุณเป็นช่างแล้วเนี่ยหลายๆคนเป็นช่างแล้วมาฟังผมอ๋อเลยเจอประสบพบกับตัวเอง <laughs> มันเป็นงั้นแหละนะครับเดี๋ยวหาเอาไอซีมาใส่ก่อนนะเนี่ยเนี่ยไอซีตัวเดิม เนี่ยตัวถอดออกมาเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันเสียแล้วที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเสียจริงนะไม่พูดเล่นนะ เพื่อนอาจจะไม่เชื่อผมว่ามันเสียจริง เนี่ยเนี่ย เสียจริงแล้ว แน่นอนเสียแล้ว ทีนี้นะครับตัวนี้ก็คือ ไอ ซี นะครับเพื่อน สายตาไม่ดีแนะนำให้ใส่แว่นนะเพื่อนนะนะครับถ้าเกิดว่าเราจะจ้องมองมากเกินไปเดี๋ยวมันจะทำให้สายตานั้นเสียนะครับ ดูนะ อ่านะครับ ตัวนี้เขาจะสกรีนบอกเลย บี เค หนึ่งหนึ่งเก้าแปด ชัดเจนเลยนะครับ ที่แรกผมยังไม่ถอดออกมามันยังไม่เห็นก็เลยต้องใช้ เจ้าตัวแว่นนะส่องนะครับ เทคนิคการซ่อมก็เป็นแบบนี้ ไม่มีอะไรมากมายนะแต่ว่าผม คลิปนี้ผมสอด แทรกแนวคิดหน่อยหนึ่งนะสำหรับคนที่ด่าผมนะเพื่อนนะ อย่าเพิ่งด่าผมเลยความตั้งใจของผมก็คือ หนึ่งพัน คลิปวิดีโอเพื่อเป็นวิทยาทาน สำหรับผู้ที่จะก้าวเดินในเส้นทางนี้นะครับ มันเป็นอย่างนั้น ความตั้งใจมันเป็นแบบนั้นนะ ไม่ได้ทำมาความดังอะไรไม่ใช่ไม่ไม่ ทำเพื่อจะดังนะไม่ทำเพื่อโฆษณาตัวเองเพื่อรับงาน นะครับ ไม่ได้มาอวดเก่งอวดรู้อวดฉลาดเลยไม่ใช่ เฟซบุ๊กไม่ได้ตอบก็เป็นที่ว่านะ เปิดเข้าไปแล้วมันด่าครับใน Facebook น่ะมันด่าเออนี่ครับ ด่าเรา อย่าไปทำครับ ทำมาหากินแล้วก็เอาความรู้มาบอกกันยังโดนด่าเลยเนี่ยผมบอกจริง ทำไมเขาด่ากันรู้ไหม เพราะว่าผมทำมันมันมันทำฟรีไง ทุกคนดูฟรีได้พวกนี้ต้องเสียเงินนะนี่นะมันถึงจะไม่ด่า <laughs> ไปอบรมแต่ละทีเขาบอกความรู้แค่หางอึ่งนี่โอ้โห ยอด ยอดเลย <laughs> มาเจอช่างวิทย์เข้าโอ้โหบอกซะเยอะเลย โดนด่านะครับ นี่เห็นไหมปลายหัวแรงมันก็เริ่มหักแล้ว มันเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยจะต้องมีคนทนฟังผมถึงขนาดนี้ เพราะอะไรฮะ เอฟ ซี จริงๆคนชอบจริงๆในงานนี้เขาจะทนฟังแต่คนไม่ชอบจริงๆไปแล้วเนี่ย นี่ก็คือ เอ่อการบัดกรี เอ ซี แบบขั้นเทพ ปลายหัวแรงมันทื่อขนาดนี้แล้วยังกุมใช้อยู่เนี่ย มันยังไม่ถึงเวลาเปลี่ยนไง เอ้ยทำไมมันสุดยอดอย่างนี้ เนี่ยเอาบัดกรีเข้าไป <laughs> เห็นไหม โอ้ มันหักเลยพี่น้อง เออมันเป็นอย่างนั้นนะครับนะ เพื่อนก็ทำไป เออเครื่องมือมันไม่ค่อยตอบสนองสักเท่าไหร่ก็ใช้ความสามารถเอา นะครับเสร็จแล้ว นี่กว่าจะได้เนี่ย มันไม่แน่ใจนะครับ ผมเลยต้องเล็งดีหน่อยนะเพื่อนนะ นะครับอย่าลืมล้างนะครับล้างด้วยทินเนอร์นะเพื่อนนะ โอ้ย <laughs> มันจริงหรือเปล่านะดูนะดูนะมันจริงหรือเปล่า ทำได้จริงหรือเปล่า เห็นไหมครับ ทำได้จริงเนาะ <laughs> บัตรขี้ได้ โอ้ เล็กนะครับมันเล็ก เปิดเครื่องดูหน่อยนะ
ขออภัยหลายๆเด้อหลวงพ่อ
ไปก็เด้อสัตว์
อย่า พ่อขนม อ้าว
ไปกินน้ำกัน แต่ครับมีคำว่าแต่ว่า คำพูดได้เป็นต้อหินน่ะ คันหมอบอกลอกให้ลอกเด้อครับเด้ออย่ามาหวังผลเด้อครับเด้อ นะผู้เป็นต้อหินหนักๆแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้ใช้งานได้นะครับใช้งานได้แล้วนะครับ
ถ้าเกินหกเดือนไปแล้ว ยาก
ไอ ซี เสียนะครับผมเปลี่ยน ไอ ซี แล้วใช้งานได้นะครับทีนี้ในส่วนของไอ้เจ้าคอยวิทยุ เอ เอ็ม เนี่ยนะครับนะ อุ้ยลืมมาบอกนะอย่าลืมมาบอกนะนะครับในส่วนของไอ้เจ้าคอยวิทยุ เอ เอ็ม เนี่ยมันมันจะอยู่ตรงนี้เพื่อนนะ เออผมมาสังเกตเห็นนะมันมี L เนี่ยไหม แอล หนึ่ง แอล สอง หนึ่ง ก็อยู่ด้านนี้นะครับ ด้านเริ่มแรกมันนี่เนาะ นะเห็นไหมเพื่อนสังเกตเนาะ เวลาคอย เอ เอ็ม นะครับ มันจะมีด้านนี้มันจะเหลือเยอะด้านนี้มันเหลือน้อยหน่อยอันนี้หนึ่งนะ แล้วหนึ่งมาลงนี้ นะครับแล้วสองก็ลงใน แอล สอง นะครับ นี่นี่ เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม เอ เอ็ม ถ้าเป็น เอ เอ็ม นี่มันก็จะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองบัตรกรีดูหน่อยนะครับจะได้การไหมนะครับ จริงๆแล้วทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีใครฟัง เอ เอ็ม แล้วมั้ง แต่ว่าวิทยุมันก็ยังทำมาอยู่นะเว้ยนะ เอ เอ็ม นี่เนาะ เอ เอ็ม แล้วก็อะไร เอส ดับเบิลยู shortwave เนาะ shortwave ไม่ใครฟังอะไรหรือมีใครฟังไหม เอ เอ็ม นะครับ <laughs> มันจะดังวะเนี่ย อ่ะฟัง เอ เอ็ม นะ <laughs> อาจจะรับไม่ได้แล้ว โอ้การรับวิทยุ เอ เอ็ม เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ มันต้องไปอยู่ที่มันไม่มี แรงดันพวกไฟพวกอะไรไฟฟ้าแถวนี้มันจะรับไม่ได้ถ้ามันมีนะ ก็จบแล้วนะครับนี่นะ เปลี่ยน ไอ ซี นี่จบแล้วนะ พอดีผมมีตัวนี้เหลืออยู่ตัวเดียวฮะเราใส่แล้วนะครับ ก็ดังแล้วล่ะทีนี้ อืม นะครับ ที่ผมสั่งมาตามเว็บไซต์อะไรนะ ด้าด้าอะไรสักอย่างนะ <laughs> ใช่ อยู่ในนั้นมีนะ โอ้แปลกจริงเลย ตัวไหนหายากๆอยู่นั้นมีเฉยเลยนะสั่งมาไว้ พอดีเขาให้สั่งกี่ตัวนะตอนห้าตัวหรือสิบตัวนี่แหละ นานแล้วแหละครับ โอ้แล้วสั่งมาไว้ ได้ใช้อยู่นะ เอาโอเคนะ เดี๋ยวผมประกอบก่อน ทีนี้ก็ประกอบเข้ามา ประกอบเข้ามาก็ดูหน่อยนะ มันหมุนได้จริงเปล่านะครับ นี่หมุนได้จริงไหม เปิดดังจริงไหม อะไรเนี่ย เอฟ เอ็ม เนาะ
กินคือเก่าได้กินคือเก่า
ไม่ต้องแบบว่ามันมันยิ่งดีแบบใด
อ่า แล้วทีนี้เวลาเปิดเข้ามาแล้วปุ๊บ เอ่อ ประกอบเข้ามาแล้ว โอ้ ไฟฉายก็ยังติดอยู่ ไฟฉายติดอยู่ก็เอาลองเสียบ ยู เอส บี หน่อยสิ ไอ้ในส่วนของแฟลชไดรฟ์เล่นไหมนะครับ อ่า แฟลชไดรฟ์ก็ดังแล้วนะครับ แล้วมันเปลี่ยนเพลงได้ไหมล่ะ อ่า ดัง แล้วทีนี้มัน มันชาร์จได้ไหมล่ะ เนี่ยมันเป็นการ คิว ซี นะครับ เออ ชาร์จได้นะครับ แล้วก็แสดงว่ามันโอเคแล้ว เออ มันต้องมีการ คิว ซี แบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้ ตัวนี้หลุด เออ มันพอที่จะติดกาวได้ไหม หรือว่ามันติดไม่ได้ เออ มันติดได้ก็ค่อยติดนะครับ เป็น เป็นแบบนี้นะครับ ในการทำงาน งานแต่ละอันมันไม่ใช่ว่า โอ้ มันดังแล้วก็จบนะ ต้องดูด้วยนะครับ พวกนี้
นี่แหละกันกันว่าใครเนี่ยสร้าง
นี่แหละก็คือการทำงาน มันก็เป็นแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นงานเล็ก ไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่ ทุกสิ่งอย่างมีความรับผิดชอบหมดเลยนะครับ แล้วก็ความรับผิดชอบก็คือหลังจากที่เราทำไปแล้วในความรับผิดชอบ ลูกค้าใช้ สาม วันเสีย ห้า วันเสีย สิบ วันเสีย แม้กระทั่งปีหนึ่งเสีย ไม่ได้ เอาอย่างเฮ็ด ถ้ากระสอบในปีเดียวนึงตายไว้เถอะโอ้แบบนี้ก็ได้ยินมาเยอะนะเพื่อนนะมันเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ยังไงเพื่อนลองพิจารณาด้วยนะครับในการซ่อมนะเพื่อนก็เห็นแล้วว่ามัน เทคนิคการซ่อมเป็นอย่างนี้ เทคนิคเอาใจลูกค้าโอ้ยิ่งเยอะบางคนบอกลูกค้าเป็นพระเจ้าโอ้ยสำหรับผมมันไม่ใช่ละนะครับแล้วก็งานทุกงานที่ผมรับเข้ามาซ่อมเนี่ยผมต้องดูก่อนว่ามันพอที่เป็นไปได้ไหมนะ ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าจับเครื่องมาแล้วซ่อมหมดแล้วไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นนะเพื่อนนะ อืมบางคนบอกว่าโอ้ผมเป็น เอฟ ซี นะนี่อยู่ใกล้กันเนี่ยผมเป็น เอฟ ซี ผมมาไม่ดูเอาขยะมาให้ดูอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะครับเพื่อน นะครับ มันไม่ใช่เพื่อนๆหลายคนคงเป็นแบบนั้นนะ อืมบางทีเพื่อน เพื่อนสนิทเลยเอามาให้ซ่อมอย่างเงี้ยแต่งานมันเป็นงานขยะแล้วขยะก็คือสิ่งที่เขาทิ้งที่ร้านของเก่าหรือว่าเครื่องไม่ได้ใช้นานมากแล้วเอามาให้เพื่อนซ่อมอย่างเงี้ยนะ มันเป็นไปไม่ได้แล้ว บางทีนี่มันอะไรนี่มันสนิมมันกินเคลอะหมดแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้อันนี้เราก็ผ่านไปก่อนก็ได้นะเพื่อนนะบางทีรับมาแล้วมันไม่ไหวเครื่องมันเสียหายมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันไม่ไหว เพราะว่าการที่เราจะซ่อมเนี่ยเราต้องดูก่อนขนาดห้าสิบ ห้าสิบนี่ยังไม่รู้ว่าจะเสี่ยงไหมเอาอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าวิทยุเครื่องนี้มีอะไรหรือไม่มีนี่ห้าสิบ ห้าสิบแล้วนี่โอ้โห ก็ไม่อยากจะทำแล้วอันนี้เปอร์เซ็นต์ได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแปดสิบนี่เสียแล้วผมก็คงจะไม่ไปยุ่งกับมันแล้วครับ ก็เหมือนกับ อ่าอะไรอะที่เขาบ่นๆกันนะนะเออแท็กซี่ไม่จอดรับคนเนี่ยเขาจะเข้าอู่เขาแล้วนะครับเป็นเป็นแบบนั้น เออและอีกอย่างหนึ่งนะถ้าจะเปรียบเทียบให้เพื่อนเข้าใจนะ ก็คือบางงานที่มันไม่ได้เรารู้แล้วว่ามันไม่ได้มันก็เปรียบเหมือนกับการมาชวนผมไปเก็บเห็ด ในสนามวอลเลย์บอล มันเป็นมันเป็นปูนนะมันไม่มันเห็ดมันไม่เกิดอยู่แล้วนะมันเราก็รู้อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลากับมันนะนะครับนี่คือคือเล่าให้ฟังนี่ก็คือภูมิคุ้มกันในงานช่าง <laughs> ไม่ใช่ธรรมดาบางบางคนนะแต่ละวันนะแต่ละวันมีด้วยนะ มันเจอมากมายหลายรูปแบบนะ เออมาคุยการเมืองอย่างเงี้ย โอ้โหนะครับมาคุยการเมืองให้ฟังอย่างเงี้ยการเมืองก็คือถ้าผมไปแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองมันก็เหมือนกับเอาในมะขามแห้งนะเพื่อนเอ้ยทิ้งลงน้ำปั๊บแรงกระเพื่อมไม่มี อันนี้ไม่ต้องคุยไปไม่ถึงไหนแล้ว <laughs> นะครับ <laughs> บางคนบางคนเป็นเพื่อนช่างผมอะมาหาผมมาคุยใส่ผมก็มีนะ โอ้โหนะครับ โอ้ฝีมือระดับกากฝีปากระดับโลกนี่เยอะแยะมากมายนะครับแต่ละวันนี่มากมายจริงๆเลยผมจนบางทีผมก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> ไม่ไหวเอาโอเคนะครับเล่าเพื่อนๆฟังครับ ขำๆไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ